สวัสดีครับพี่น้องครับ พักกินข้าวเที่ยงครับ ตอนบ่าย 2 เจ้าว่ามีผู้ใดนำหน้าเฮาบ่ บ่เห็นผู้ใดจักคันวะ ก็ชวนกันมาทางนี้เบิดเด้อล่ะ ต้องได้ซื้อกาแล้ววะ บ่ไหววะ ตายแท้ๆ ปล่อยไปจั่งซี้ ต้องหากามาต้มยาละ บ่ได้ละ อยู่บ่ได้ละ ไอ้กุ้งคือว่ากาเอามาให้แล้วอันหนึ่ง อันนี้กาเก่ามันเลยน่ะ
แม่น
เอาแล้วกาใหม่อยู่ไสวะ แม่นอยู่รอๆ หัวรถพุ้นเลย
ก็บ่แพงดอก ซื้อใหม่ก็ได้
บ่แล้วอันนี้มันเป็นหยัง ข้างล่างเป็นหยัง
ปลั๊กมันอยู่ไปแล้ว
ปลั๊กมันอยู่
เออ มัน
เขาเปลี่ยนแต่ปลั๊กซื่อๆ บ่ได้เลย
ของอันนั้นมันอยู่เบิด
ก็สร้างสายไฟบ่ได้อันว่า แต่ว่าข่อยรู้เอาไว้ทางเขาบ่ต้อง
มันของบักล่างตัวนั่น
เอาของไปเฮ็ดหยัง
จะเก็บไว้บ่
เอาแล้วกาอีกอันหนึงได้อยู่ไส มันมีสองอันด้วย อันเหลี่ยมๆ บอนๆ นะ
บ่รู้มันทำคุมด้วย วางไว้ข้างคุม
เขาเอาคืนไปแล้ว
ของผู้ใด
ฮะ
ของผู้ใด
อันใด
ปลั๊กไฟ
นี่แหละ
เห็นบ่ผู้ชายรู้ว่าข้างไว้ทั้งหมด ปลั๊กไฟยาวน่ะ
โอ้ จัก ผมผู้ใดจับโยนไว้เทิงรถนั่นนะ ผมก็บ่รู้เลย
ลุงนี่แหละไว้เทิงรถผู้สาว
ใส่ได้บ่
จัก
โอ้ ได้บ่ได้ก็เสียบเบิ่งมื้อแลงกันดูตัว
เห็นมันก็ไฟปลั๊กไฟอีกว่า
เมื่อคืนนี้ฝนตกน้ำท่วมใต้เวทีตัวมันเลย สายไฟช็อตหลายอันอยู่ดอก ป๊าด แล่นมาตั้งโดนตั้งนาน แล่นมาตั้งแต่จักโมงวะ 4 โมง แล่นมา 4 ชั่วโมง พักก็ได้ 170 โล 180 โล ขนาดเหยียบบ่เซาจักเทื่อ พี่จอดเติมน้ำมันเทื่อเดียว
โอ้ยมัน
กำหนดการฮอดตั้ง6 โมงพุ่นเด้น่ะ
อืม
บ่ได้ไปบ้านป่าดอกเตรียมการไว้อย่างดี
ก็คือแล้ว
แล้วตอนแรกก็คิดไว้สองแผนว่าไปฮอดเนี่ยไปตั้งเลย นึกว่ายี่ไปฮอดจาก4 โมงกว่านี่ที่นั่นน่ะ <coughs> กะว่าถ้าเขาตั้งเวทีไว้บอกมื้ออื่นเช้าเขาก็ไปได้เลยนะไปลงป่าได้เลยนะ
มันไกลว่าจากเขาตั้งที่ไปกว่า
นี่บ่50-60 โลเลย
โอ้
50-60มันก็
มันมีหมองตั้งตั้ง
คันเรามีเวลาโดนก็กว่าซุ้มประดับจีลงกว่าจอจีลงเด้เราก็มีเวลาฮอดบ่ายฮอดแลงพุ่นตั่ว
แม่นอยู่
แต่บ่รู้ว่างานอันนี้เขาเล่นสอดแจ้งบ่เนี่ยงานวัดนั่นเลย
อยู่วัด
ก่อนแม่
งานวัดก็ต้องสอดแจ้ง
อ๋อ มัน
เอากลับมาจากบ่าย 3ใช่ไหม
ถ้าว่าไปฮอดคันมันมีหม้องตั้งตั้งร้านปูนมันก็ลงเหลือกันอยู่บ้านป่า แต่เขาไม่เฮ็ดถึงตั้งไว้ก็แล้ว มันรุนเขาก็ลงไฟรอลงไฟอย่างเดียว
เฮ็ดส่ำนี้ก็เป็นตาอยู่อยู่เดะล่ะ
มันไปบ้านป่า
เนี่ยเฮ็ดบ้านเฮ็ดส่ำนี้ก็ได้เดะมักเนี่ยหลังคาขึ้นส่ำนี้ก็เป็นบ้านแล้วเดะน่ะ
นี่เหรอได้
นี่ง่ายๆเนี่ยผม เหล็กจากท่อนนึงเนี่ยนะเหล็กหนาเท่าใดน่ะหนา4แปก็เอากล้องมาขีดคือเพิ่นเนี่ย จั่ว4ตัวหนึ่งออก แป๊บเดียวเท่านั้น
สอง
เอาเสาหน้า8ติ
โอ้ยหนังผมบอกว่าแล้วสอง ตั้งตอนหน้าเจ็ด
โอ้นี่หน้า6เนี่ยเนาะ
หน้าหก
นี่หน้า6 <laughs> มีเสียงรถใหญ่นึกว่ามันสมาชิกในแก๊งมันบ่มีเลยวะ ไปทางใดกันวะ เพื่อความรวดเร็วในการ เดินทางครับ กับข้าวต้องสั่งเมนูเดียวกัน สิกินเมนูหยังต้องปรึกษากันตั้งแต่เทิงรถครับลงมาสั่ง ถ้ากิน กับแกล้
แก่
มันคือเสียงใหญ่แท้เอ้า
บอก บอกกัน คือหามาขายแล้วก็ซื้อ
ว่า แก่
แก่ แก่
เบิดบ่เท่าใดนะคุ้มเน็ตไว้ซ้ำน่ะ
สอง
บ่เกิน
เข้าต้น
50,000วะ40,000วะจนฮอดเทพื้นนะ
ได้เยอะ แล้วก็มือปี
ว่าเหล็กมันบ่ เหล็ก
บ่หนา
สี่ก็บ่เท่าใดแหม
หมูสับ
โอ้ โอ้แก๊งนี้ไข่เจียวอีกแล้วตินะ
ไข่เจียวหมูสับ
อ๋อ
เสียบ
<laughs> ตาแซ่บครับตาแซ่บ
บ่รู้เดี๋ยวตั้ง เปิดพัดลมเอาเด้อ
มีซุ่มน้อยซุ่มใหญ่เพิ่นเนี่ยยังดีเพิ่นเนี่ย อืม สระน้อย
เจ้าก็มากินข้าวเก็บโต๊ะ แต่เหลือง เก็บโต๊ะออกมันก็เลยหลาย
เยี่ยมน้ำปลาไหมเนี่ย
เดี๋ยวมีน้ำปลาด้วย แล้วบ่ทันได้เก็บโต๊ะเคลียร์โต๊ะออกค่าตลาดจ้า
วันนี้ก็ไปสองเนาะ
สองรถทัวร์เนาะ
สองรถทัวร์
จ้า100 กว่าคนน่ะ
ปาด
เจ้า
เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับกินข้าวกันดีได้เฝ้าเดินทาง ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ